แกะกล่องเราสั่งรองเท้านะคะ มาดูค่ะ เป็นรองเท้าเพราะว่าตอนนี้ การเดินค่อนข้างจะปวดหลังแล้วก็น้องเนย ก็เดินบ่อยขึ้นเวรเราก็เลยยี่ห้อ Skechers เขาลดราคาก็ไม่เชิงลดราคาเป็นลักษณะว่าเราซื้อจากบริษัทโดยตรง ซึ่ง ไปดูที่ห้างวันนั้นไปดูที่ห้างเซ็นทรัลเวสเกต สองพันแปด แอนแอนมาเลยค่ะ สวยงามอันนี้คู่คู่แรกจะเป็นของน้องเนยแต่ที่จริงเนยไม่ได้สั่งสีนี้หรอกแต่มันไม่มีไซส์ไม่มีขนาด ก็เลยสั่งสีนี้นะคะ
ขอดูนี้เลย Skechers Go Walk นะคะ
อันนี้ น่าจะเป็นของคุณแม่รัตดาเองค่ะ คู่นี้นะคะ ของน้องเนย แต่ที่จริงไม่ได้เลือกสีนี้หรอกแต่มันไม่มีสีก็เลยเอาสีนี้นะคะไม่มีไม่มีเบอร์นี้นะคะ ไฮเปอร์ฟิน อันนี้เหมาะสำหรับที่จะเดินเดินบ่อยๆนะคะ อ่าตอนนี้ราคานะคะ ที่ห้างนะคะหรือราคาเต็มก็ สองพันแปด แต่เราซื้อได้ สองพัน สวยเลย แบบ เนี่ยตัวนี้จะแบบพื้นตัวนี้นะคะจะแบบ support เท้า ดีมากนะคะ สีดำ เนี่ยข้างหลังปุ่มจะมีปุ่ม แบบ เวลาเราเดิน เป็นเยลเยลพื้น ก็เหมือน เหมือน เหมือนกันนะคะแต่ว่าเรา กระจายกันนะคะ
แล้วลูก
นี่ นั่งสมาธินะคะเดิน ทีนี้เราก็จะได้เดินไป ทำภารกิจอย่างสบายๆ นี่ memory foam ที่ support ของเรา